งานนี้ไม่จบง่ายๆ คานิซาเลส คู่ชกปัญญา อัดคลิปโชว์หลักฐานถึงแฟนมวยทั่วโลก กลายเป็นคู่มวยปัญหาในสายตาชาวโลกส่งท้ายปีสำหรับไฟท์ที่ปัญญา CPF กำปั้นชาวไทยเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนคาร์ลอส คานิซาเลส นักชกชาวเวเนซุเอลาที่เวทีราชดำเนิน กรุงเทพเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 26 ธันวาคมที่ผ่านมาโดยเกมการแข่งขันเป็นไปอย่างสุดสูสีก่อนที่นักชกชาวไทยวัย 33 ปีจะเป็นฝ่ายเอาชนะคะแนนไปได้แบบไม่เอกฉันท์ 114 114 115 113 และ 116 112 ผงาดคว้าแชมป์สภามวยโลก WBC รุ่นไลท์ฟลายเวทที่ว่างมาครองได้สำเร็จ อย่างไรก็ตามหลังจบไฟต์สื่อต่างประเทศรวมถึงแฟนมวยจำนวนมากมองว่ามีความไม่โปร่งใสเกี่ยวกับการให้คะแนนของกรรมการทั้ง 3 รายในศึกกำปั้นครั้งนี้เช่นเดียวกับมัวริซิโอ สุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลก WBC ที่ก็มองว่าการให้คะแนนในไฟต์นี้มีปัญหา ล่าสุดคาร์ลอส คานิซาเลสกำปั้นวัย 31 ปีที่ต้องผิดหวังในการชิงแชมป์โลกได้อัดคลิปสั้นพร้อมเผยข้อความถึงแฟนมวยทั่วโลกว่า พวกเราทำได้ดีพอที่จะคว้าชัยชนะและหยิบแชมป์กลับประเทศได้ แต่น่าเสียดายที่พวกเขาไม่ให้เราชนะ พร้อมกันนี้ยังโพสต์สภาพใบหน้าของตัวเองและคู่ชกที่บ่งบอกถึงรูปเกมการแข่งขันเป็นหลักฐานรวมทั้งแท็กตรงไปยังโมริซิโอ สุไลมานประธานใหญ่สภามวยโลก WBC ให้จัดการเกี่ยวกับเรื่องนี้สำหรับ Triple C คาร์ลอส คานิซาเลสถือเป็นยอดมวยรุ่นเล็กของเวเนซุเอลามีสถิติการชกชนะ 27 ครั้ง ชนะน็อก 19 และแพ้ 3 ครั้งเคยเป็นแชมป์โลกของสมาคมมวยโลก WBA รุ่นไลท์ฟลายเวทมาแล้ว ออกโรงแล้ว ประธาน WBC โพสต์แบบนี้หลัง ปัญญา ชนะ คานิซาเลส คว้าแชมป์โลก ทั่วโลกรู้แล้ว มวยโกงแห่งปี สื่อดังจบยับไฟ ปัญญา ดวล คานิซาเลส ที่ไทย เพื่อความโปร่งใส WBC เปิดใบคะแนน ปัญญา ดวลหมัด คานิซาเลส ศึกมวยโลก ประท้วงหลังไฟ ทีมงานคานิซาเลส ไม่พอใจผลตัดสิน ปัญญา ซิลแชมป์ WBC